คุณนะคะ ดูแลกันไปเด้อ เราเป็นเด็กเราต้องไปหาผู้ใหญ่นะคะ ต้องแว้นแว้นแว้นไปนะคะหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ที่เราจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันขอบคุณค่ะ เรามาเติมเต็มให้ขอบคุณค่ะแอดมอนไพศาลขอบคุณมากมาก เอาตุ้ยแม่ได้มุดไปไหมโอ้ยพลังเงียบมาอย่างไวเลยแอดมอนไพศาลขอบคุณค่ะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านดวงตาขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านมาเยี่ยมมาเยือนบ้านแอดพงแก้วเนาะแขกแก้วมาเยือนนะท่านมาเยือน เราดีใจท่านจากไปเราคิดถึงขอบพระคุณค่ะ แขกแก้วมาเยือนมาม่วนงานสะเล้าในบ้านของแอดพวงแก้วบ้านหลังน้อยๆบ้านหลังนี้ต้อยนะเจ้าขอบคุณจัดนัก ขอบคุณจัดหลายขอบคุณบ่ได้บ่มีอย่างฮื้อมีแต่น้ำใส่ใจจริงมอบให้กันและกันนะคะ ดูยอดดูยอด <laughs> นี่เลยน้องเต้าตุ้ยดูข้างบนในโลกนี่เลย แม่บอกว่าต้องมาฝังตัวอยู่ตรงนี้นานๆ เอาบ้านจริงมาเดี๋ยวเขาจะตามไปใช่ แม่บอกว่าเอาบ้านนั้นมาเฝ้าแม่เหมือนเหมือนยายน้องอ่ะของยายน้องไปเรียบร้อย ของพี่แมนก็ไปเรียบร้อยใช่ นี่เลย แม่บอกแล้วว่าต้องมาจอดตรงนี้ ต้องมาจอดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาจะตามไปต้องมาแหละ เนี่ยมาประมาณเนี้ยแม่ก็ส่งงานยังไม่ผ่านเด้อป้าดป้าด <laughs> แม่บอกว่าต้องมาจอดตรงนี้ของยายน้องอ่ะ อ่ะยายน้องมาจอดสามบ้านเลยวันนั้นอ่ะเขาตามไปเลยนะลูก เขาตามไปเลยนะแม่บอกว่าเออไปทำคอนเทนต์อะไรไปนึ่งข้าวอ่ะต้องตุ้ยแม่บอกไปนึ่งข้าวที่ยายนึ่งข้าวอ่ะแม่นึ่งข้าวไม่ใช่เตาแก๊สนะเตาถ่านเตาเตาฟืนอ่ะเตาหลัวเตาฟืนอ่ะ สไตล์บ้านๆอ่ะเขาชอบนะลูกแค่จิ้งจกตัวเดียวอ่ะไปทำคอนเทนต์มาสิแม่ก็บอกหลายรอบแล้วอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงกระโดดลงน้ำหรอกได้แม่ได้ยินอยู่นะจะกระโดดลงน้ำไม่เอาคอนเทนต์งานเสี่ยงชีวิตบ้านแม่บอนก่อนน่ะ เก่งเซียนจะตายจับปลาตอนเนี้ยเรียบร้อยนะคะเมื่อวานนี้ วันที่สิบแปดเขาปอเต็กตึงเข้ามาโอ้แม่ว่ามีอะไรนักหนาครับ ไม่ต้องเสี่ยงนะชีวิตไม่ต้องเสี่ยงนั้นแค่อะไรก็ได้ทำกับข้องกับข้าวเตาฟืนของแม่เห็นไหมแค่แม่ทำซุปมะเขือได้ได้ห้าพันแล้วอะ ซุปมะเขือของแม่อะเออทำใส่เฉพาะจานน่ะ ไม่ต้องทำ <laughs> ไว้ไว้ไว้ <laughs> มาดูอย่าขึ้นดิวันนั้นแม่ทำไปทำกับข้าวอะไรอ่ะพอแม่เข้าไปลงปุ๊บเลยไม่ใช่อย่างนั้นผมต้องดูลมบนด้วย ไม่ใช่ขึ้นแล้วลงไม่ใช่ให้ดูก่อนเออแม่เข้าไปอ่ะผัดอะไรยังไม่สุกอ่ะลงแล้วอ่ะ เขาว่าให้ขึ้นแล้วดูสังเกตดูยอด ยอดวิวก่อนไม่ใช่ว่าขึ้นปุ๊บปุ๊บขึ้นเหมือนแม่แนะนำอ่ะฟังไม่ชัด นี่แหละเขาบอกว่าฟังไม่ฟังไม่ฟังไม่รู้เรื่องก็จับไปกระเดียก <laughs> ต้องต้องดูก่อนว่าขึ้นอ่ะเขาดันไหมเมื่อกี้เขาดันขึ้น แม่ก็เลยขึ้นยาวไม่ขึ้นสามสิบนาทีดิเมื่อกี้แม่จัดยาวไปเลยหนึ่งชั่วโมงอ่ะอันนี้เหมือนกันถ้าสมมติเนี่ยเห็นไหมมาอีกแล้วอ่ะ ถ้าเขามาอย่างเงี้ยเราต้องอยู่ ไม่ใช่จับเอาไปกระเดียกทำเองอ่ะเออดูลมบนแม่ให้สังเกตลมบนถ้าสมมติเขาลงมาสองสามค่อยลงเข้าใจไหมไม่ใช่ขึ้นแป๊บๆลงอ่ะแม่แนะนำอ่ะถูกแต่ผมมาทำไม่ถูก <laughs> เข้าใจด้วย สังเกตให้ลมบนเห็นไหมเนี่ยเขาแป๊บๆไปอ่ะเออแม่ก็จะเปลี่ยนจากห้องนี้ไม่เคยทำเลยแม่ก็จากย้ายจากห้องโถงมาทำหน้าห้อง <laughs> ใช่ <laughs> ให้สังเกตลมบนถ้าเพื่อนมีเราก็ต้องคุย ถ้าลมบนอ่ะดูลมบนสังเกตถ้าขึ้นยังไงก็ต้องขึ้นไงถ้าสมมติว่าเขาชอบหนึ่งชั่วโมงแม่ชอบหนึ่งชั่วโมงแม่เขามามาแล้วมาอีกแล้วเห็นไหม ประมาณนี้เราก็ต้องดูว่าเออศึกษาเขาชอบยังไงปรับประยุกต์ไปมันไม่เสียหายหรอกคอนเทนต์ของเราอ่ะ ทำไปพี่ๆน้องๆของเราอ่ะมันก็เขาก็เข้ามาแวบๆเออแต่ของแม่งานแม่ส่งไม่ผ่านแค่นั้นเองแต่แม่ก็จะไปลบนั่นน่ะคลิปสองสามล้านนะแม่ต้องลบ สองล้านหกสองล้านแปดนั่นลบและอีกหนึ่งล้านล้านเจ็ดล้านเจ็ดไปแล้วทั้งหมดอ่ะน่าจะเป็น เกือบเกือบแสนเกือบล้านเออเกือบเกือบเกือบนั่นแหละนะ เกือบสามเกือบห้าล้านอ่ะแม่ต้องลบเพราะว่ามันเป็นคลิปบน เออฉะนั้นอ่ะเอาของเรา เอาของเรา ตอนเนี้ยแม่ได้ sub แล้วมาให้ sub เรา sub ไม่หายแต่ชั่วโมงก็แม่ก็ไม่หายคือมันเป็นมันเป็นแค่คลิป short แต่ยอดวิวเราอะยอดวิวเราอะตอนนี้เราผ่านแล้วไม่เป็นไร แต่เขาก็มาอย่างนี้แหละถ้าแม่ขึ้นไลฟ์อะแต่ถ้าแม่ลงคลิปเขาจะไม่ดันน่ะนะแต่ของแอดหนุ่มพรไพศาลไปแล้วบ้านแฟมิลี่ตามไปเรียบร้อยแล้ว แอดพรไพศาลก็บนบนบนไม่มีลมบนเลยหุ้ยตอนนี้ไปเรียบร้อยแล้วแอดพรไพศาลมาอยู่กับแม่ทุกร่าง มาบ้านนี้ทุกร่างแม่ก็บอกว่าต้องมาอยู่ห้องนี้ห้องไหนไหนอะที่เขาดันอะรีบๆเข้า ฝั่งยุโรปเข้าไปแต่เขาเรียกร้องกันเยอะนะแต่เขาไม่